กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ตัวของครูสลาคุณวุฒิ มีการวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลานะครับในรายการเพชรตัดเพชร ที่มีการประกวดการแข่งขันร้องเพลงระหว่างจ่อยไมค์ทองคำกับไรอัลกาจบัณฑิต ซึ่งทางครูสลาเนี่ยให้ทาง จ่อยไมค์ทองคำหรือว่าจ่อยรวมมิตรเนี่ยชนะไป ปรากฏว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มบางส่วนของไรอัลเนี่ยไม่พอใจนะครับผู้ชมครับก็มีการเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของครูสลา ซึ่งครูสลาตอนนี้เนี่ยก็ถูกยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางเพจคนลูกทุ่งเนี่ยเขามีการเปิดเผยข้อความนะครับเขาบอกว่างานนี้เนี่ย ในรายการเพชรตัดเพชรเนี่ยนะครับมันเป็นการเจอกันของจ่อยรวมมิตรซึ่งเป็นแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งกับไรอัลกาจบัณฑิตซึ่งเป็นแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัย เรียกว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต่างเลือกเพลงลูกทุ่งหวานมาประชันกันครับแบบไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใคร ศึกนี้ดูเหมือนจะมันแล้วก็สนุกครับเพราะว่ามีการเอาแชมป์มาเจอกับแชมป์มาชนกัน แต่กลายเป็นว่าพอจบรายการครูสลาคุณวุฒิกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากเหล่าแฟนคลับของไรอัลนะครับว่าครูสลาเนี่ย ตัดสินได้ไม่ยุติธรรมทำให้ไรอัลเนี่ยแพ้จ่อยรวมมิตร ในโลกออนไลน์ครับเหล่าแฟนคลับของไรอัลนะครับเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ ใช้คำว่าทัวร์ลงครูสลาก็ว่าได้ครับ มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามถึงมาตรฐานเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลาคุณวุฒิ ในเชิงลำเอียง นะครับบอกว่าครูสลาเนี่ยตัดสินค้านสายตาผู้ชมบ้าง ไรอัลร้องดีมากแต่ทำไมถึงตัดสินให้แพ้ นี่ ขณะที่ล่าสุดครับความเคลื่อนไหวจากเจ้าตัวอย่างไรอัล ผ่านทางโซเชียลโพสต์ เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินนะครับเข้ามาตอบคอมเมนต์ของเหล่า เอฟ ซี ด้วยข้อความว่า ใจเย็นๆกันนะครับมันคือการแข่งขันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติมาก ซึ่งตัวผมเองก็มีข้อผิดพลาดในหลายๆเรื่อง พี่จ่อยเขามีประสบการณ์มากกว่า พี่จ่อยเขาระดับครูบาอาจารย์ของผมเลย ซึ่งเป็นเกียรติมากที่ผมได้มาร้องคู่กับพี่จ่อย อยากให้ทุกคนมองว่ามันคือการโชว์มากกว่าการแข่งนะครับ ครูสลาท่านเป็นระดับศิลปินแห่งชาติและเป็นบุคคลที่ผมเคารพ ผมไม่อยากให้หลายๆคนไปโจมตีครูสลาแบบนั้นนะครับ การแข่งขันจบไปแล้วความรู้สึกของเราควรจบไปกับการแข่งขันนั้นด้วยครับขอบคุณครับ นี่ ไรอัลก็ออกมาตอบ ข้อความของแฟนคลับที่ไม่ค่อยจะพอใจผลการตัดสินของครูสลาคุณวุฒินะครับ ไรอัลก็บอกว่ารายการจบแล้วเนี่ยไม่อยากให้มองว่ารายการเป็นการแข่งขันอยากให้มองว่าเป็นการร่วมโชว์กัน นะครับและไรอัลเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเองยังประสบการณ์น้อยมาก นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ใครไปต่อว่าครูสลาซึ่งไรอัลเองเนี่ยก็รักและเคารพครูสลามาก ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ